จัดมาให้แล้ว rare item ตัวหายากเอาใจชาวสวนกับหัวเดี่ยว โฟร์ wheel คันนี้เลยนะคะเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel กับ MITSUBISHI TRITON เครื่อง สองจุดสี่ นะคะตัว จี แอล คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ย้ำเลขไมล์น้อยเพียง สามหมื่น เท่านั้นแต่งมาให้ครบจัดเต็มนะคะสายลุยแต่งออฟโรดไม่ควรพลาดคันนี้บอกได้เลยประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาใครสนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้ววันนี้แป๊บมาทั้งทีต้องมีอะไรเด็ดๆ มามอบให้สำหรับคุณลูกค้าวันนี้มีรถเข้าใหม่เป็นรถบ้านนะรถสวยเป็นหัวเดี่ยว โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ย้ำปีใหม่ไมล์น้อยที่สำคัญคันนี้สวยงามรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะขอบอกเลยว่าสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวตามมาชมคันนี้น้องแป๊บตกแต่งอะไรมาให้บ้างจัดเต็มยังไงเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยคันนี้ได้ในส่วนของ MITSUBISHI TRITON นะคะ Single Cab นะคะตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว จี แอล นะคะปี ยี่สิบเอ็ด นะคะได้อะไรมาบ้างคันนี้ด้านหน้าได้ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะแต่งออฟโรดสวยๆแบบนี้เลยนะคะสติกเกอร์ของไททันสปอร์ตแต่งสวยๆเท่ๆด้วยโลโก้ใหญ่ๆกระจังหน้าสีดำไฟต่างๆก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวมาดูสภาพด้านข้างกันบ้างตัวนี้นะคะด้านข้างแต่งอะไรมาให้บ้างในส่วนของตัวแม็กนะคะได้ในส่วนของตัวแม็กเลนโซ่นะคะยางออฟโรดใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะยางเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งสี่เส้นอยู่แล้วนะคะของเสรีไทยตัวนี้ได้ในส่วนของตัวคิ้วล้อมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยสภาพด้านข้างสวยเดิมโรงงานไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะบันไดด้านข้างใส่มาให้ซ้ายขวามีมาให้ครบแต่งสติกเกอร์สวยๆแบบนี้นะคะสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวสายลุยเข้าไร่เข้าสวนครบหมดเลยตัวนี้มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้เดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัวรถนะคะตัวนี้เป็นรถบ้านขอบอกเลยว่าเป็นตัวหายากนะจ๊ะเป็นตัวออโต้โฟร์วิลนะคะเม็ดอาร์กลมสวยเรียงรายแบบทุกจุดกันไปเลยตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะคะขอบอกเลยคันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะตรงนี้ด้านหลังก็ได้ล้อแม็กทั้งสี่ล้อเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้พิเศษของ MITSUBISHI TRITON นะคะของเขาจะมีคล้ายๆราวนะคะเพื่อมัดนะคะหรือว่ารัดสิ่งของต่างๆด้านหลังได้เหมาะมากๆด้านหลังก็มาพร้อมกันชนด้านหลังแต่งออฟโรดพร้อมลากจูงนะคะนี้แต่งมาให้แบบครบชุดแล้วนะจ๊ะตัวครอบไฟนะคะก็ตกแต่งมาด้วยกรอบไฟสวยๆซ้ายขวามีมาให้ครบตัวนี้แม็กไลเนอร์มีมาให้แล้วนะจ๊ะนี่เลยใครสนใจคันนี้ขอบอกเลยว่ารถไม่ได้ทำความสะอาดนะคะขอย้ำแต่สภาพคือสวยมือเดียวแน่นอนนะจ๊ะภายในก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้กันไปเลยจ้านี่เลยตัวเบาะนะคะคันนี้เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยคันนี้เลขไมล์อยู่เพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานได้น้อยนะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟังก์ชันต่างๆสามารถใช้งานได้ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เป็นรุ่นหายากนะคะปุ่มปรับ โฟร์ wheel มีมาให้นะคะตรงนี้ภายในฝ้าด้านบนนะคะถุงยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะแรงดีไม่มีตกแน่นอนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยนะว่ารถสวยๆเดิมๆที่เสรีไทยนำมาให้สวยจริงไม่ได้จกตานะคะ สภาพห้องเครื่องคือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เครื่อง สองพันสี่ นะคะ Common Rail ดี ไอ ดี นะคะ ตัวนี้คานเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะ อาจจะมีร่องรอยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใครสนใจนะคะ คันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง MITSUBISHI TRITON หัวเดี่ยว โฟร์ wheel เกียร์ออโต้ คันนี้เครื่อง สองจุดสี่ จี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้น คันนี้จัดไปเลยกับค่างวดเพียง เจ็ดพัน บาท ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ของแต่งมูลค่า หนึ่งแสน บาทกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ก็สามารถโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า หรือโทรโดยตรงหาน้องแป๊บมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 สนใจกันนี้ออโต้โฟร์วิลย้ำออโต้โฟร์วิลรีบทักหาน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น